ครับสวัสดีครับ นี่ก็จัดส่งอีกหนึ่งคันนะครับจังหวัดสุรินทร์ Isuzu Robocop นี่นะครับ เดินทางออกคืนนี้นะครับ รับส่งลูกค้าจังหวัดสุรินทร์ อ๋อนี่เป็นร้อยเก้าห้า โอแบมเบอร์ไหนอะ
ไป กาบเชิงสุรินทร์
อะไรนะอำเภอนะ
อำเภอกาบเชิงสุรินทร์
อำเภอกาบเชิงอ่ะสุรินทร์อ่ะอำเภอกาบเชิง กับโหสีสีโดนใจ เขียวมิ้นท์นะครับ ไม่เหมือนใครแน่นอน นี่ก็แปะเป็นลายเหมือนลายดอกไม้นะครับซากุระข้างหน้า เป็นเครื่องอันนี้ร้อยเก้าห้าครับเครื่องธรรมดาอันนี้ลูกค้าสั่งทางอู่ทำไปหลายครั้งแล้วครับไม่มีปัญหาทุกอย่างลงตัว ครับแปะด้วยแคปเลส นะครับ พระโครเมียม นี่ นี่ครับ ก็ดอกไม้กล้วยไม้นะครับ ก็ขนมหนึ่งตะกร้านะครับ ภายใน อยู่ในค่อนข้างที่สมบูรณ์นะครับ โอ้สีนี่ผมว่าไม่เหมือนใครแน่นอน เป็นผสมทางอู่นะครับ ทางอู่ใช้สีผสมเองนะครับ ก็จะมีเฉดสีที่ไม่เหมือนกับสีเบอร์นะครับ
ไอ้ที่เราคิดว่าใครขับเกียร์สีขาวอะโคตรเท่เลยใส่ปิดหน้าปิดตาเอ้าพี่เจมส์อันนั้นเรือพี่เจมส์เหรอ
กดกิ๊บมัน
คันขาวอะนะ
ไอ จิ๊บนี่มันเครื่องร้อยเก้าห้าใช่ไหมคันนี้ แล้วเท่าไหร่อ่ะจิ๊บ ราคาไม่ราคาเบ็ดเสร็จเท่าไหร่คันนี้
เก้าจุดเจ็ดบอกเลย
เก้าแสนเจ็ดหมื่น เป็นเครื่อง หก เอช อี ร้อยเก้าสิบห้าแรงธรรมดานะครับ ราคาเบ็ดเสร็จอยู่แล้ว เก้าแสนหกหมื่น บาทนะครับพร้อมทะเบียนทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ หน้ากระบะก็สามเมตรห้าสิบนะครับกว้างสองเมตรสิบห้า ฝาข้างห้าสิบห้าเซน นี่ครับบังโคลน นี่ก็ลูกค้าจังหวัดสุรินทร์นะครับ นี่ก็เตรียมชมตัวจริงได้เลยนะครับผม ลวดลายนะครับอยากให้เห็นนะครับสัดส่วนกระบะ นี่ครับเราให้ชมบรรยากาศสดนะครับขึ้นรถตอนเย็นนี้ก็ออกเดินทางคืนนี้เลย โอ้โหฝั่งนี้ครับแสงเข้าสวยมากครับสีนี้
ออนลงมา พี่เจมส์ถ่ายรูปลงมา
ลงมาก่อนลงมาก่อน นะครับก็เดินทางคืนนี้นะครับจังหวัดสุรินทร์นะครับพรุ่งนี้เช้าก็ ถึงบ้านลูกค้านะครับ นี่ครับผมขอฝากผลงานด้วยครับอู่สงวนศักดิ์เชิญเข้ามาดูในเพจ Facebook นะครับพิมพ์ไปเลยครับว่าอู่สงวนศักดิ์ครับเข้ามาชื่นชมผลงานติชมกันได้นะครับผม